สวัสดีครับมาจะเจอกับผมแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและเช่นเคยนะครับผม เมื่อนี้เราก็เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกคือเก่านะครับผมในกรณี อาจารย์อาจได้รับสายแทบทุกวันเลยครับ อาจารย์ ปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้นมันมีแต่เสียงแต่มันไม่ยอมดูดน้ำเลยอาจารย์ น้ำก็ไม่ขึ้นน้ำไม่เดินน้ำไม่ไปปัญหามอเตอร์ก็ร้อนด้วย ประเด็นนี้แหละครับผม ที่จะมานั่งคุยกันและมาอธิบายนะครับผม หนึ่ง นะครับผมปั๊มเนี่ยถ้าหากเราดูดจาก ประปานะครับหรือดูดจากถังพักน้ำหรือดูดณตรงจุดไหนเนี่ย อันนี้เป็นประการหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะมานั่งคุยกันนะครับส่วนวันนี้ก็จะมาคุยเจาะประเด็นที่ว่ามี FC โทรมาหลายๆท่านโทรมาสอบถามปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นเราก็จะมาเน้นกันและอธิบายณตรงจุดนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจและทุก FC ที่คอยติดตามกันมาบางท่านติดตามกันมาตั้งแต่สมัยไหนเลยนะครับในคลิปแรกๆในยุคแรกๆเลยนะครับผู้ติดตามกันแล้วก็อย่าเพิ่งออกครับผมก็ให้ติดตามกันไว้นะครับผมเพื่อผมจะได้มีข่าวสารดีๆจะได้อัปโหลดจะได้อัพลงไปให้เพราะว่า อุปกรณ์ปั๊มน้ำหรืออะไรชิ้นปั๊มน้ำหรือประเด็นอาการของปั๊มน้ำ อาการซ่อมอาการเปลี่ยน อย่างเงี้ยมันมีเยอะและมันมีอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆจุดที่เรายังไม่รู้นะครับก็ติดตามไว้นะครับผมจะได้ ชี้แจงและอธิบายหรือจะได้บอกวิธีการณตรงจุดนั้นให้นะครับ วันนี้ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นปั๊มมันดูดน้ำไม่ขึ้นครับมันมีแต่ปั่นอย่างเดียวนะครับผมปั่นฟืดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มี น้ำออกไม่มีน้ำอันนี้เลยนะครับผม ดังนั้น FC ก็ให้เช็คดูหนึ่งถ้าเป็นปั๊มมิตซูนะครับเขาก็จะมี เอกลักษณ์ก็คือเขาก็จะมีอีกแบบอื่น ตัวอะไรจะไม่เหมือนกันนะครับผมอะไรหน้าตาจะไม่เหมือนกันแต่การทำงานเขาสไตล์เดียวกันนะครับปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้น เราต้องเช็คก่อนเลยหนึ่งน้ำประปามาไหมอันดับแรกนะครับอันดับแรกจริงๆเลยก็คือให้ถอดปลั๊กปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะร้อน <laughs> มันจะร้อนให้ถอดปลั๊กปั๊มน้ำนะครับผมเพราะปั๊มน้ำมันจะร้อนเนื่องจาก ปั๊มมันดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับเขาจะร้อนมากๆเลย ให้ตั้งสติก่อนเลยให้ถอดปลั๊กก่อนนะครับถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บลองไปเปิดน้ำดูน้ำก็คือไปเปิดน้ำอะไรไปเปิดน้ำแบบก๊อกก่อนปั๊มนะครับผมก๊อกก่อนปั๊มเนี่ยเขาจะมีก๊อกสำหรับบางท่านนะส่วนบางท่านถ้าหากไม่มีเราก็สามารถเช็คดูตรงมิเตอร์เรานะครับเช็คดูว่าน้ำมาไหมหรืองั้นเราก็ต้องมาถอดตรงทางน้ำเข้าเนี่ยของปั๊มน้ำเนี่ยถอดตัวเดียว ถอดแล้วขยับขยับดูว่าน้ำมันมีไหลพุ่งออกมาไหมนะครับถ้าหากเราถอดน็อตตรงนี้ขยับออกมาแล้วมันไม่มีน้ำดันออกมาเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยตรงท่อเส้นทางน้ำเข้าเนี่ย อันนี้แสดงว่าน้ำประปาไม่มาแล้วเขามีการหยุดซ่อมท่อแล้วนะครับผม แต่หากเราหมุนออกมาขยับขยับแล้วมันมีน้ำพุ่งไหลฟุดฟุดฟุดออกมาอันนี้ น้ำประปามาเกี่ยวเรื่องปั๊มดังนั้นเราต้องปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อย นะครับส่วนปลั๊กปั๊มน้ำเราถอดแล้วนะครับผมทุกอย่างทุกขั้นตอนต้องถอดปลั๊กปั๊มน้ำก่อนถอดเสร็จแล้วก็มาเช็คตามนี้นะครับ พอเรารู้ว่าน้ำประปามาแล้ว แล้วก็ มั่นใจแล้วว่าไม่มีตัวอื่นมีปัญหาน้ำในถังเราไม่หมด นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือน้ำในถังไม่หมดนะครับ ดูจากบ่อใต้พื้น ดูจากบ่อใต้พื้นว่าฟุตวาล์วเราดีไหมเช็คดูด้วยนะครับผมฟุตวาล์วถ้าหากดูจากบ่อใต้พื้นนะครับอันนี้ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับมี 2-3 สาเหตุนะครับ แล้วลักษณะเราจะใช้ฉุกเฉินในกรณีที่ดูดน้ำไม่ขึ้นจะทำอย่างไรครับอาจารย์ผม นะครับถ้าหากเป็นมิตซูเขาก็จะมีฝาจุกถ้าหากเป็นมิตซูนะเขาจะมีฝาจุกอยู่ตรงช่วงทางเข้าเนี่ยหนึ่ง แล้วก็อยู่ด้านบนหน่อยๆเนี่ยอีกหนึ่งฝาจุกนะครับ เราก็ใช้ ไขควงแบบไหนก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบนสั้นยาวก็ได้เอาวางลงในซอกตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นกากบาทอยู่แล้วสำหรับวางลงไปเขาจะเป็นร่องตรงนี้ไว้สำหรับให้เราใช้เหล็กหมุนเข้าไปนะครับ ถ้าหากเป็นมิตซูก็ไล่ฝาจุกบนอย่างนี้แหละมิตซูนะครับหมุนค่อยๆกดไว้ด้วยค่อยๆหมุนออกมาประมาณ2เกลียว3เกลียว หมุนออกมาหมุนออกมาแต่ไม่ให้ฝาจุกเขาหลุดไม่ใช่นะครับผมถ้าเกิดฝาจุกหลุดนี่น้ำพุ่งน้ำกระเด็นเลยนะ ค่อยๆหมุนนะครับหมุนออกมาให้อากาศที่อยู่ตรงตัวปั๊มเนี่ย มันออกให้หมดนะครับเพราะปั๊มตัวนี้เนื่องจากอะไรบกพร่องเนื่องจากอะไรเสียหาย1ตัว Air Charger อาจจะเริ่มไม่ดีเริ่มบ่งบอกเลยว่า ดักอากาศภายนอกไม่ได้แล้วนะครับคือตัว Air Charger ของมิตซูเขาจะเป็นตัวดำๆอยู่ด้านข้างอยู่ในบริเวณนี้นะครับส่วนฮิตาชิเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนฟูจิก้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ แล้วก็เนี่ยมันอยู่ตรงจุดนี้ถ้าเกิดเป็นของมิตซูเป็นดำๆอยู่ตรงนี้อันนี้ของฮิตาชิเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะตอนนี้เริ่มไม่ดีเริ่มเสียอาการบ่งบอกก็คือจะดักอากาศภายนอกไม่ได้อากาศจะเข้าหาในตัวปั๊ม เขาก็จะมากดอยู่ตรงนี้กดน้ำนะครับผมอากาศเขาจะกดน้ำ น้ำไม่ขึ้นเลยได้ยินเสียงปั๊มนี่ปั่นฟูฟูฟูอย่างเดียวเลยน้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ไปน้ำไม่เดินเลยน้ำไม่ออกเลยเพราะอากาศเขากดไว้ นะครับ แล้วบางท่านถามว่าอาจารย์แล้วผมมา reset ฝาจุกนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าหากเป็นของมิตซูเนี่ยฝาจุกตรงทางน้ำเข้าเนี่ยเขาจะมีกลไกอยู่ก็คือ1เขาก็จะมีสปริง2ก็จะมีลิ้นวาล์วนะครับแต่ถ้าหากมั่นใจว่าเราถอดตรงนี้ได้ นะครับถอดแล้วไม่หลงไม่ลืม ไม่สับตำแหน่งเขาเนี่ยเราก็ถอดตรงนี้ได้นะครับส่วนจริงๆแล้วฝาจุกด้านบนเนี่ยเขาจะไม่มีกลไกอะไรแค่หมุนฝาจุกออกมาอากาศก็จะออกแล้วแต่ไม่ใช่ว่าหมุนฝาจุกแบบนี้ให้เกลียวมันหลุดแบบนี้เลยไม่ได้นะครับไม่ได้เดี๋ยวน้ำจะกระเด็นน้ำจะพุ่งค่อยๆหมุนครับผม ค่อยๆหมุนออกมา หมุนฟืดฟืดฟืดให้ลมมันดันออกมาให้อากาศมันดันออกมาฟูดฟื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 ด ให้มันดันออกมาให้หมด ดันออกมาให้หมดนะครับผม จนกว่าเขาจะนิ่งอากาศตรงนี้นิ่งนิ่งแบบ ใสนิ่งๆแล้วหรือมีน้ำดันออกมาแบบนิ่งๆไม่มีฟุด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 ไม่มีอากาศปนออกมา อันนั้นใช้ได้แล้วนะครับผมก็จัดการปิดฝาจุกให้แน่น ฝาจุกให้แน่นก็ตามนี้นะครับผม นี่ให้แน่น ปึ๊บให้แน่นเลย แน่นเสร็จเรียบร้อย นะครับผมแน่นเสร็จเรียบร้อยเสร็จปึ๊บ แล้วก็เดินไปเสียบ ปลั๊กปั๊มน้ำเดินไปเสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับเดินไปเปิดไฟเลยเปิดปุ๊บ ไฟมีทำงานไหม นะครับอันนี้คือเราไล่อากาศแล้วนะ แต่ถ้าหากมันยังไม่มาอีกมันยังไม่ไปอีกเราก็ทำแบบเดิมนะครับทำแบบเดิมแล้วก็ ทางที่ดีก็ถ้าหากเราไล่อะไรไล่ถ้าเกิดมันมีน้ำมาก็น้ำเติมลงไปถ้าหากมันมีน้ำแห้งอยู่ในระบบก็น้ำเติมลงไปประมาณ2แก้ว เติมลงไปเสร็จปุ๊บปิดฝาให้แน่นตามเดิม ก็ใช้ปั๊มเสียบ ปลั๊กปุ๊บ1 2 3 4 5ถอด เสียบปุ๊บ1 2 3 4 5ถอด เสียบ1 2 3 5อันนี้คือยาวเลยนะครับเสียบยาวแล้วก็ เดินไปเปิดน้ำใช้ดูนะครับอ้าว อาจารย์ทำไมต้องถอดเข้าถอดออกอย่างนี้คือให้เขาโชก ยกระดับคือโชกน้ำนะครับผม ปื๊ดถอดปุ๊บ เสียบอีกเขาจะปื๊ดเขาจะมีการโชกการดึงนะครับเขาจะได้ดึงเข้ามาเต็มที่นะครับอัดตอนนั้นนะครับ แต่ถามว่าโอกาสมันจะกลับมาเป็นอีกไหมที่ดูดน้ำไม่ขึ้นเป็นนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากเรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เนื่องจากอะไรเสียหายอยู่นะครับถ้าหากเป็นของฮิตาชิก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ของฮิตาชิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นของมิตซูเขาก็จะเป็นตัวดำๆเป็นตัวจานบินเป็นกลมๆเนาะมีเหลี่ยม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 ประมาณ6เหลี่ยมนะครับผม ไปอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เราต้องจัดการเปลี่ยนถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยน มันจะใช้งานแค่ชั่วคราวในกรณีที่เราเซตอากาศ รีเซ็ตอากาศคือไล่อากาศนั่นนะครับผม นะครับถ้าหากเราไล่ตรงนี้เสร็จมันก็จะดูดน้ำขึ้นในชั่วคราว แต่จะไม่คงทนครับยังไงก็ต้องจัดการเปลี่ยนเรื่องอะไรนะครับถ้าหากเรารู้ว่าอาการเป็นแบบนี้ปั๊มน้ำเราเป็นแบบนี้ก็ไปซื้ออะไรมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนเข้าตามเดิม หรือตามในคลิปที่อาจารย์เคยสอนไว้ในหลายคลิปนะครับผม อันนี้ คือประเด็นรวมๆในเรื่องปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้นแก้ไขแบบไหนครับอาจารย์ในเบื้องต้นนะครับตามนี้นะครับผมถ้าหากเราแก้ไขเสร็จในตอนนั้น เราจะไปซื้ออะไรก็ไปซื้อแล้วก็ มาหมุนเข้าตามเดิมตามตำแหน่งเขานะครับผมอันนี้ คือปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นครับง่ายๆนะครับผมก็รวมๆนะครับผม1ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นในตอนนั้น ให้ถอดปลั๊กปั๊มน้ำก่อนเลยนะครับผมให้เช็คดูน้ำบ้านเรามาไหมน้ำประปามีการหยุดซ่อมท่อไหม น้ำแห้งถังพักน้ำไหม ฟุตวาเราดีไหมถ้าหากดูจากใต้พื้นเราต้องเช็คพวกนี้ก่อนเช็คเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยหันมาดูตัวแอชเชอร์ตัวอะไรของเราดูเสร็จแต่เรายังไม่มีการเปลี่ยนนะเพราะเรายังมีอะไร ดังนั้นเราจะต้องใช้ฉุกเฉินของเราแบบไหนครับอาจารย์ ไล่อากาศไล่อากาศก็ใช้ไขควงปากแบนหมุนฝาบนเนี่ยฝาสูงๆเนี่ย1เกลียว2เกลียว3เกลียวให้อากาศมันออกมามันดันฟูดออกมา เราก็จะใช้งานได้แค่ชั่วคราวนะครับชั่วคราวก็อาจจะประมาณวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงประมาณนั้นก็คือมันที่ชั่วคราวนะครับผมจะไม่ถาวรดังนั้น ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เราก็ต้องไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนตามนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ตามนี้ครับหลายๆท่านจะได้เข้าใจที่โทรมากับอาจารย์ อาจารย์ก็ พยายามรับทุกสายนะครับจะโทรมาบางท่านก็โทรมาอาจจะเจอแม่บ้านนะครับผมหรืออาจจะเจอช่างนะครับเพราะ ผมไม่ไปทำงานส่วนมากเจ้าโทรศัพท์บางครั้งก็จะชาร์จแบตนะครับ มีเครื่องเดียวครับคุณฐานะยากจน <laughs> บ่ค่อยมีโทรศัพท์ใส่ดีๆคือบ้านกับเมืองเพิ่นนะครับผมก็จะใช้แบบ อย่างเงี้ยมีเครื่องเดียวก็ เอาไปก็บางทีชาร์จก็วางไว้อยู่ที่บ้านจะไม่ได้รับสายออกไปข้างนอก อย่างนั้นก็บางท่านโทรมาก็อาจจะเจอแม่บ้านก็อาจจะฟังแบบ ละเอียดมั่งไม่ละเอียดมั่งนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยากจะชัวร์ก็ให้โทรกลับมาอีกรอบหนึ่งผมก็พยายามจะรับสายเพราะบางครั้งออกไปงานนอกนี้โทรศัพท์ออกไปไม่ได้ด้วย เนื่องจากชาร์จแบตมั่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับที่คอยติดตามกันนะครับก็คอยซ่อมเก่งๆและเข้าใจกับสิ่งนี้นะครับผมสู้ๆลุยๆนะครับ